ผมเห็นไฟกำลังลุกพอดีเลยในชั่วโมงนั้นก็คิดว่าไม่ต้องคิดทำเลยผมว่าเพราะว่าที่รถเรามีถังดับเพลิงอยู่แล้ว ทีแรกน้องอีกคนนึงครับน้องมันเห็นก่อนน้องมันก็บีบแต่ ให้เขาจอดพอดีผมตามหลังมาพอดีผมเห็นไฟกำลังลุกพอดีเลยในชั่วโมงนั้นก็คิดว่าไม่ต้องคิดทำเลยผมว่าเพราะว่าที่รถเรามีถังดับเพลิงอยู่แล้วสังเกตเห็นแล้วเขาบีบแต่ให้รถเก๋งคันนั้นน่ะจอดถ้าฝืนวิ่งไปต่อไฟอาจจะโหมแรงกว่าเก่าเพราะว่าแรงลมประเมินสถานการณ์แล้วคือไฟมันยังไม่เข้าไปถึงห้องเครื่อง คือว่ามันอยู่แค่ด้านหน้าไฟตัดหมอกประเมินว่าไฟมันอาจจะไม่แรงมากก็เลย ตัดสินใจวิ่งไปเอาถังดับเพลิงข้างรถมาเลยครับถ้าไม่ช่วยก็มันอาจจะไหม้ทั้งคันน่ะรถของบริษัทต้องมีถังดับเพลิงทุกคันครับเราต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยในเมื่อเรามีอุปกรณ์ที่ติดรถที่มันใช้ได้มันก็ต้องเอานำมาใช้ไม่ใช่ว่าจะเอามาติดรถไว้เฉยๆนะครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ช่วยเพื่อนร่วมทาง
สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์นี่คือเราพี่น้องครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ มาสัมผัสคนดังจักหน่อยครับพี่น้องครับ
มานี่มานี่
นี่นะครับกำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม นะครับ มันเป็นยังไงกันเลยพี่
มันเป็นยังไงล่ะครับ
เอาบอกไง
ช่วงจังหวะครับรถมาพอดีมันก็ตามหลัง น้องมาตามหลังไอ้เจ้าเคมา
อ่า
เจ้าเคมันเห็นแล้วแหละแต่ว่า มันเบรกไม่ได้มันจอดไม่ได้เพราะว่ารถมันตีคู่อยู่
ก็เลยเลยไปเลยเนาะ
เจ้าเคมันต้องเลยไปอีกนิดหนึ่งให้รถออกไปข้างหน้า
อ่า อืม
ไอ้เราก็ตามหลังมาก็เห็นพอดีช่วงจังหวะนั้น คิดแล้วว่ารถเรามีถังดับเพลิงยังไงก็ต้องเอามาช่วยเขา
อ่า โอ้เอาแล้วเขาแลนอยู่ข้างหลังเขาเจ้าไว้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ อยู่ข้างหลัง
อ๋อแต่ว่าเขาตีคูไป
เรา
เฮ้ยจังได
เขาอยู่เลนขวาเราอยู่เลนซ้าย
อ่า ไฟลุกขึ้นเลยเนาะมันเนี่ย
ไฟ
นั่นลุกก็นั่นแล้ว
ลุกแล้ว
อ๋อลุกแล้ว
พอวิ่งไปเอาถังดับเพลิงสักพักหนึ่งก็มันเห็นช่วงจังหวะไฟมันจะโหมขึ้นมานิดหนึ่ง
อ่า
ช่วงนั้นก็พอดี ดึงปลดกดทรายพร้อมได้พอดีก็เลยฉีดเข้าไปตรง
อ่า อ๋อ
ไฟ
มันเข้าไปข้างในหรอวะ
ยังโชคดีมากเลยที่มันยังไม่เข้าห้องเครื่อง
โอ้อยู่กันส้นอยู่
ใช่ ถ้ามันเข้าห้องเครื่องคิดว่า ถ้าถังแรกไม่หมดก็ต้องเอาถังที่สองของน้อง
ตอนนั้นน่ะตอนที่ลงไปอ่ะคือ เจ้าของรถหูแล้วคือยังบ่หู
เจ้าของรถรู้แล้วเจ้าของรถลงหนีจากรถไปไหนไม่รู้
ออกแล้ว อ๋อทีมรถแล้ว
ทิ้งแล้วไม่เห็น
เอาตอนเจ้าลงไปนี่คือ ทีมรถแล้ว
ไม่เห็นเจ้าของรถ เห็นอีกทีหนึ่ง
โอ้
ตอนดับไฟเสร็จแล้วแล้วก็เดินเข้ามาคุยโทรศัพท์
โอ้ คือเจ้าตีคูไปนี่คือเขาจอดแล้ว แม่นบ่
จอดแล้วจอดแล้ว
จอดแล้วคือเขาอาจสิฮู้แล้วว่า
จอดแล้ว เคมันบีบแต่ให้จอดแล้ว
อ่า เออ
ว้ายถ้าไม่จอดนะเจอแรงลมปะทะเข้าไปอีกเรียบร้อย
ทั้งคันนะเนาะ น่าสิทั้งคันเนาะ
ใช่
โอ้
แล้วก็ถ้า เราไม่เร็วสักนิดหนึ่งก็
อืม
คือ เข้าห้องเครื่องได้ถ้าเข้าห้องเครื่องได้เนี่ยโอ้ ไม่อยากจะคิดภาพ
กล้องหน้ารถตัวนั้นเป็นกล้องของเจ้าเป็นกล้องไป
กล้องของผมนี่แหละกล้องหน้ารถผม
บ่ที่ภาพออกมาน่ะแม่นเนาะ
ใช่
โอ้แล้วบัดนี้ดับแล้วปุ๊บเจ้าของรถเพิ่นว่าไงบัดนี้
ไม่ได้คุยอะไรกันเลยรถมันติดสะสมอยู่ท้ายหลายหลายคัก
ว่า
ด้วยความที่เรารถมันใหญ่เนาะจอดสองคันนะ
อ๋อ
เราก็ต้องเอา
เขาก็ออกมาก่อน
เราก็ต้องออกมาเลยอ่ะเพราะว่ารถมันสะสมอยู่ท้าย
เออ อ๋อ
บางอย่างคัก
บ่ทันได้คุยกับเจ้าของรถ
ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเลยดับเสร็จแล้วก็คือเก็บ
โอ้
อุปกรณ์ก็ออกรถมาเลย
บัดนี้จังไดคือได้ มีคนโทรหานักข่าวโทรหาวะ
นักข่าวโทรมาช่อง 7
อ่า
ช่อง 9
ช่องสาม
ช่อง 3
ก็สิทุกช่องแล้วนะ
แล้วก็ อีกโอ้จำไม่ได้
นี่นะครับพลเมืองดีพี่น้องครับนะครับ ไฟไหม้อยู่ไสก็ล่ะ
อยู่
อยู่แยกอะ
สะพาน สะพานก่อนถึงเทศบาลนครรังสิต
โอ้
สะพานข้ามทางรถไฟ
ผมยังคิดอยู่ว่าเอาเจ้าของรถยังอยู่ในรถหรือจังไงวะ แต่ว่า
ไม่อยู่
ไปอยู่ทิ้งรถไปแล้วนะครับ
ไม่เห็น ไม่เห็นอีกทีหนึ่งตอนที่แกเดินมา
อ่า
ตอนดับไฟเสร็จแล้ว
แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกัน
ไม่ได้คุยคือ
เพราะว่าเฮาทำหน้าที่ของเฮาแล้วเฮา
เราคือว่า
ก็ออกมาเลย
ไฟมันดับแล้ว
อืม
พอไฟมันดับแล้วก็คิดว่า รถมันสะสมอยู่ท้ายหลายเราก็เลยต้อง เคลื่อนรถออก
อ่า
ถ้าจะไปจอดรถแล้วช่วยเข็นเข้าข้างทางคือหลังจากนั้นคือเจ้าของรถต้องแก้ปัญหาเองแหละ
อ่า
เพราะว่า
เอาคลิป
เราช่วยแค่นั้น
เอาคลิปมาลง TikTok บ่
ลงทาง TikTok ลงทาง Facebook
นี่นะครับพลเมืองดี
ลงหมดเลย
นะครับซอยดับไฟ รถ
แต่
ไฟไหม้ คาดว่าเกิดจากอิหยังก่อนนะ
ในความคิดของผมนะส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวนะ
อ่า
ผมว่าไฟตัดหมอก
ช็อตบ่
ไฟตัดหมอก อาจจะไม่ใช่หลอดเดิมของมันอาจจะเป็นหลอดสปอตไลท์
อ๋อเปิดข้างมากสิบ่
อาจจะเป็นหลอดสปอตไลท์
โอ้
คิดว่านะ เพราะ ไฟตัดหมอกมันจะเป็นสปอตไลท์ใช่ไหมมันจะ75 วัตต์อย่างเงี้ย
อืม
45 วัตต์75 วัตต์มันอาจจะหลอดตัวนั้นคิดว่าน่าจะ
อืม
หลอดลอย
โอ้
เพราะ ต้นเพลิงมันมาจากตรงนั้นเลยเนาะ
ข้างหน้าเลยเนาะ
ใช่ตรงนั้นเลยกันชนฝั่งซ้ายเลย
เพราะว่าคันพวกในห้องเครื่องในหยังก็สิ อ่านเกมบ่ยากเนาะมันสายไฟสายหยังสินะแต่ว่าอันนี้เกิดด้านหน้านะครับพี่น้องครับ
ใช่ เรือด้านหน้า
นี่นะครับพลเมืองดีนะครับ ช่วยดับเพลิงนะครับผม
ถ้าช้านิดหนึ่งถึงยางเข้าห้องเครื่องเนี่ย คือเด็ด
น่าสิ โว้ยลงไปแล้วก็น่าสิทันอยู่ดอกเพราะว่าแม่นบ่ล่ะ
เพราะว่าถ้าไฟมันโหมแรงก็ต้องอีกถังหนึ่งต้องเอาอีกถังหนึ่ง
อย่างน้อยๆก็ สายฟอกสายไฟแถวนั้นก็มันบ่มีปัญหาดอกดีกว่าทั้งคันเนาะ
ใช่ดีกว่าไหม้ทั้งคัน
ดีกว่า เบิดทั้งคัน นะครับ
ถ้ามันเสียหายให้มันเสียหายน้อยที่สุดอะที่เราช่วย
แม่นแม่นโอ้ยสุดยอดนะ
ดีกว่าให้มันเสียหายเยอะไปกว่านั้น
นี่นะครับ
อาจจะเกิด
คนดี
อันตรายกับเพื่อนร่วมทางนี้ถ้ามันโหมมาถ้ามันโหมหมดคันคือเดี๋ยว
ต้องชื่นชม
ผู้ใช้รถใช้ถนนก็
โอ้
ยากอีก
แม่นยาก ยากทั้งผู้ใช้รถใช้ถนนยากทั้ง
ใช่แล้วก็
หน่วยงานต่างๆเนาะ
ใช่รถติด
เออ
นู่นนี่นั่นหลายอย่างเราเห็นเราก็ ไม่คิดไว้แล้วคิดไว้ว่าคิดว่าไม่ต้องคิดทำเลย
อ่า คือ มีน้องอีกผู้หนึ่งนะจานเคนะ
ใช่ อ่า
เพิ่นขี่แซงขึ้นไปนะ
อ่า
เห็นเลยนะ
มันตีคู่แล้ว
อ่า
ตีคู่แต่ทีเนี้ยรถน่ะมันจอดไม่ได้
บีบแต่
บีบแต่แล้ว
อ่าเจ้าตีคูไปแม่นบ่
บีบแต่ให้รถ นี่ตามหลังมา
ตามหลังมา
ตามหลังเคมา
อ่าก็เลยจอด
จอด
เออก็
จอดไม่
โอ้ไอ
ได้ตั้งใจนะว่าเพราะว่ากล้องเนี่ยมัน
เห็นอะไรยังตอนนั้นน่ะที่
เห็นแล้ว
โอ้เห็นแล้ว
เห็นแล้วแต่ ไม่ได้ตั้งใจนะว่ากล้องมันจะอยู่ตรงจุดพอดีอ่ะ
อ่า
เพราะว่ากล้องเราต้องโหลดจากต้องเปิดโทรศัพท์ถึงค่อยรู้
อืม
พอมาไล่เปิดทีหลังโอ้กล้องมันอยู่ตรงจุดตรงจุดพอดีเลย
ก็จะว่าอ๋อ อืม
เลยได้ภาพพวกนั้นมา
แต่ก็ยังบ่ทันได้คุยกับทั้งเจ้าของรถบ่ทันได้ติดต่ออิหยังเนาะ
ไม่ได้คุยอะไรกันเลย บอไม่ได้คุยเลย
โอ้
ไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยแต่
เขาอาจสิคิดฮอดอยู่บ่จัก
คอมเมนต์ใน TikTok ก็ เยอะครับเห็นแล้วก็
เนาะ
แอบยิ้มอ่ะ
เออ
แอบยิ้ม
นี่แหละคนดีเขาก็ต้องชื่นชมแหล้วเนาะอ้ายเอ้ย
แอบยิ้มอยู่ ใน
<laughs> นี่พี่เพิ่นเป็นช่างนะครับเป็นช่างอยู่อู่นี่แหละครับผมนะฮะ นี่ไปพ้อ ไปน่าจะไปสองคันสองคันครับ จันเคนะครับ
สองคันโหลดงานเสร็จโห
ตาม หลังกันไปนะครับผมพอดีในรถเพิ่น
ลด
จะไหนว่าต้องติดถังดับเพลิงไว้อยู่แล้วนะครับ
ใช่มี รถ
มีเตรียมพร้อมไหมล่ะ
มีทุกคัน
พร้อม อย่างน้อยๆก็คือเอาไว้ใส่เจ้าของ
โชคดี
เออ
อย่างหนึ่งคือว่า ทางบริษัทที่เราไปวิ่งรถเราได้อบรมเรื่องพวกนี้ด้วยไง
อ่า อ๋อ
เรื่อง การดับเพลิงการไอ้นี่เราถึงกล้าประเมินว่า
เนาะ
เราเอาอยู่
อ่า
คิดว่ามันจะเอาอยู่อ่ะ
มันยังบ่ทันแบบว่า รุนแรงเกินไปเนาะ
ใช่ใช่
คันเข้าห้องเครื่องลามไปฮอด
ใช่ถ้าเข้าห้องเครื่องได้
คอนโซลทางในก็
คือ
เอาบ่ทันคือกัน
ถ้าเข้าห้องเครื่องได้ก็คือน้ำมันแหละทีนี้
แม่น
น้ำมัน
แม่น
อันนี้แค่พลาสติกแค่พลาสติกมันก็ยังโอเคอยู่ถ้าถึงน้ำมันแล้วคือ เคมีของเรามันเคมีธรรมดาเคมีดับไฟธรรมดา
อืม
ถ้าจะไปดับพวกน้ำมันพวกอะไรมัน โอกาสที่มันจะดับมันน้อย
แต่มันก็มีประโยชน์เนาะพี่มีประโยชน์เนาะแบบ
มี มันมีประโยชน์เยอะ
อย่างน้อยๆเรา จริงๆแล้วเราเอาไว้ใช้ของเราเองนี่แหละแต่ว่า นี่คือข้อดีของมันก็คือเราได้ช่วยเพื่อนร่วมทางเนาะเออแบบเจอ
ใช่ เอาไว้นี่แหละยามเกิด
นู่นนี่นั่น
ฉุกเฉินจำเป็นแบบนี้แหละถ้าเราเห็น
เออ
ไม่
อะ
ไม่ว่าใครหรอกถ้ามีถังดับเพลิงยังไงก็ต้องจอด
แม่นครับ คือน้อยๆเนี่ยมันโชคดีก็คือว่าเนี่ยล่ะจั่งซี้ล่ะ ไฟเกิดน้อยๆ
ใช่
เออเราไปดับไว้ได้ทัน
อ่า
ดีกว่าให้มันลามเข้าไปใน
ดีกว่าให้มันลาม
ข้างใน
ไปเยอะไปเยอะกว่านั้น
เออ มันก็จะเป็นทั้งคันเลยเด้อที่นี่แม่นบ่
นี่แหละที่เขาบอกว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมใช่ไหม
เออเพราะว่ากันถิ้มไว้ หน่วยงานเขาจะสิมายามใด
โอ้ถ้ามาถึง
แต่ว่า คือมานั่นมาอาจสิ ทันอยู่แต่ว่าเราอยู่ณจุดนั้นน่ะ แม่นบ่ล่ะมันดีกว่าเดะ
ใช่
เพราะว่าเราลงได้เลยแต่ว่า ทางนั้นอาจสิใช้เวลาเดินทาง
ก็กลัวจะโทรแจ้งกว่าจะอะไรเนาะเราก็เลยตัดสินใจ
เออกว่าสิมาเนาะ เออ
คือว่า ของ ก็รถเรามีเราไม่ต้องไปเสียดายมันแค่ฉีด
อืม เออ
ดับไฟ
อืม
แล้วก็ มันเติมได้อะถังดับเพลิงเราไม่ใช่ว่าต้องไปเปลี่ยนใหม่ถ้าเมื่อไหร่
เออ ตอนที่ออกมาปุ๊บคือมั่นใจแล้วว่า ดับแน่นอนล่ะเนาะ
มั่นใจเพราะว่า ตอนจะเดินกลับมามันจะมีฉีดอยู่สองรอบ
อ่า
รอบแรกแล้วก็กำลังจะเก็บสายที่นี่ก็เลย กำลังจะเดินเอาเก็บเอาถังดับเพลิงมาเก็บ
อืม
ก็ คิดว่า ไหนๆใช้มาแล้วเพราะว่ายังไงมันก็ต้องฉีดให้หมดอ่ะ
อ่า
ก็เลยเอาไปซ้ำใหม่อีกซ้ำใหม่ซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ก็เลยรอบสอง นี่นะครับขอคนละหนึ่งกำลังใจเด้อพี่น้องครับผมนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe คือเก่าพี่น้องครับนะครับเนี่ยพลเมืองดี ฝากตบมือดังๆ
ขอบคุณคอมเมนต์ใน TikTok ด้วยครับขอบคุณครับผมไม่มีเวลาได้ตอบทุกคอมเมนต์หรอกเพราะว่าผมขับรถ
เอาไปตอบเขาเนี่ยตัว
ผมขับรถ
แลนงานนะพี่น้องแลนงานครับผมนะฮะอ้ายเราอาจสิบ่ค่อยได้มีเวลาตอบนะครับผม กะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนะครับเพื่อนร่วมทาง นะครับ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
พบ แมนครับที่ไผที่มันเนาะ
ใช่
มันเฮากับบ่ฮู้ว่าของเฮาสิ จังสันจังสี่มือใดนะครับผมมันเป็นเหตุสุดวิสัย บ่มีผู้ใดอยากให้เกิด
ใช่ใช่เพราะว่า คือ มันระบบ ไม่รู้มันเกิดจากแต่ในความคิดของผมผมว่าไฟตัดหมอกเลยแหละ
เออ
ผมว่าไฟตัดหมอก
นะครับอันนี้ความคาดคะเนของเฮาเนาะ
ใช่
อ้ายแล้วก็เป็นสร้างนะครับพี่น้องครับนะครับ
ความคาดคะเน
เฮาก็ ความเป็นไปได้จังซี่นะอ่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คนละหนึ่งกำลังใจพี่น้องครับนะครับ ฝากอีหยังบ่พี่ ฝากติดตาม TikTok อ้ายนำเด้อ
TikTok ถ้าไม่มีเหตุผมก็ลงแต่รถแหละครับเดี๋ยวจะเบื่อกัน
เออ
<laughs> มีแต่ลงแต่รถนั่นแหละรูปรถรูปอะไร
นะครับ เออ นั่นล่ะเป็น ว่าถือว่า สุดยอดเลยพี่กันถามความรู้สึกผมนะ คือเพื่อนร่วมถนนเพื่อนร่วมทางนะ มีคนจังไงเนี่ย นะครับ มัน คือจังไดล่ะคือจัง อ้ายว่าล่ะถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ใช่
เออเฮาเห็นเฮาก็ยังมีกระจิตกระใจที่อยากซอยนะครับผม นี่นะครับ
ถ้าไม่ช่วยก็วอดทั้งคันนั่นแหล้ว
ก็สิแต่เปิดทั้งคันเพราะว่าเจ้าของรถก็บ่อยู่แล้วนะครับ
ใช่
เจ้าของรถทิ้งรถไปแล้วนะครับผม
เสียดายรถเนาะเราไม่เสียดายหรอกแค่น้ำยาเติม
<laughs> เออ
600-700เราไม่เสียดายหรอก
เออ
มันเติมกันได้เนาะ
นี่เอาคันเจ้าของรถเห็นคลิปนี้นะครับผมอยากติดต่ออยากคุยกับไอ้เรานะครับผมติดต่อมาได้เลยเด้อเมียนมาครับ นะครับผู้ใดหัวจัก กะ บอกต่อนะครับผม กะ เนี่ย คนที่ ลงไปดับ ไฟนะครับผม ดีที่มันยังดับทันเด้อพี่น้องนะครับผม ดีที่มันยังดับทันนะครับพลเมืองดี กำลังเป็นข่าวตอนนี้นะครับผมนะครับ อ่ะฝากตอนสำนีซะก่อนนะครับผมพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
สวัสดีครับ
ขอคนละหนึ่งกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
ได้เวลาพักผ่อนแล้ว
<laughs> นี่เพิ่งเรียนงานมาแล้วเพิ่งจอดรถมาเนี่ยผมเอินมา <laughs> โอเคพี่น้องครับ